สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับข่าวสารบ้านเมืองของเรานะครับพี่น้อง สงครามระหว่างการไทยกับกัมพูชาถึงแม้ว่าจะยุติลงไปแล้วนะครับ แต่กัมพูชาก็ยังตอดเล็กตอดน้อยเราอยู่นะครับพี่น้อง ก็พูดง่ายๆว่ายังไม่อยากจบละครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะสูญเสียไปอย่างมากมายนะครับ ซึ่งในขณะนี้ ญาติพี่น้องของ กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลูกเมียญาติพี่น้องก็ได้ตามหา ตามหา สามีของตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งไปรบกับไทยแต่ หยุดยิงแล้วแต่ทำไมยังไม่กลับบ้านนะครับพี่น้องเอ้ย ก็พูดง่ายๆว่าเน่าอยู่ตะเข็บชายแดนนั่นแหละครับ เขาไม่เก็บศพทหารของตัวเองกลับบ้าน เขาไม่ให้เกียรติทหารของเขาครับ เป็นอะไรที่เลวร้ายมากนะครับ ฮุนเซนเขาไม่ได้สนใจชีวิตทหารของเขาเลย เขาสนใจแต่เงินและอำนาจนะครับพี่น้อง ก็น่าเห็นใจชาวกัมพูชานะครับ ที่ส่งลูกเต้าสามีตัวเองมารบช่วยเพื่อรับใช้ชาติ แต่ก็ต้องมาจบชีวิต อย่างอเนจอนาถนะครับ เหล่าชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ ตอนเริ่มเกิดเหตุที่เริ่มยิงกันก็แห่กันกลับบ้านครับก็สรุปว่าฮุนเซนหลอกไปรบครับพี่น้อง มีนายจ้างคนไทยโทรติดต่อ ลูกจ้างชาวกัมพูชา โทรไปแล้วก็ ไม่มีเสียงตอบรับครับ ก็แสดงว่าคงจะเป็นเหยื่อของอีกาอยู่ นั่นแหละครับภูมะเขือเราแหละครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ มันก็น่าสลดหดหู่นะครับที่มีผู้นำประเทศอย่างกันเนี่ย แอดมินก็หวังว่าชาวกัมพูชาจะหูตาสว่างสักทีนะครับพี่น้อง ปล่อยให้คนชั่วๆแบบนี้ครองอำนาจอยู่ได้ยังไง แต่ก็ยังว่าแหละครับเขาเกิดมาแบบนั้น เขารับฟังข่าว แค่ในช่องทางประเทศของเขาแค่นั้นนะครับพี่น้อง พูดง่ายๆว่าฮุนเซนปิดหูปิดตา พลเมืองของตัวเองครับ ครับหลังจากท่านทูตและคณะทูต และนักข่าวจำนวนเกือบสองร้อยชีวิตนะครับ ที่ได้ลงพื้นที่จริง ที่ ปั๊มน้ำมันปตทนะครับศรีสะเกษนะครับที่ถูกขีปนาวุธของ ฝ่ายกัมพูชานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต ในจุดนั้นจุดเดียว เจ็ดแปด คนครับพี่น้อง มีเด็กน้อยด้วยครับพี่น้องเลย เป็นที่น่าสลดหดหู่นะครับ ซึ่ง พ่อแม่ได้ไปรับลูกมานะครับจากโรงเรียนเมื่อรัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉิน ก็ไปรับลูกมาจากโรงเรียนนะครับเมื่อมาถึงปั๊มน้ำมันก็ ทางฝั่งพ่อนั้นก็ จะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เลยจอดรถเราไปเข้าห้องน้ำนะครับ ส่วนแม่กับลูกก็ได้ไปซื้อของในเซเว่นนะครับ ปรากฏว่าครั้งนั้นก็เป็นครั้งสุดท้าย ที่ พวกเขาสองคนได้มีชีวิตอยู่นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับพี่น้องเลย แอดมินก็แสดงความเสียใจให้กับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางสามี ก็ขอให้ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับพี่น้องครับ หลังจากทางหลังจากท่านทูต และนักข่าวจำนวนสองร้อยกว่าชีวิตได้มาดูปั๊มปตท.แล้วก็เซเว่นที่โดนโจมตีแล้วก็ไปดูโรงพยาบาลครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ สหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี เขารับไม่ได้จริงๆนะครับ โจมตีโรงพยาบาลเข้าข่ายก่ออาชญากรรมสงครามนะครับพี่น้อง เป็นอะไรที่ สังคมโลกยอมรับไม่ได้ครับ ก็ทำให้สหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี ก็เข้าใจไทยมากขึ้น แต่ที่แน่ๆมหามิตรของเราอย่าง ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นมิตรประเทศ ที่ดูแลช่วยเหลือกันมาโดยตลอดก็ เข้าข้างเรามาตลอดนะครับและก็ยืนยันว่า จะ ทำสัญญาค้าขายกับเราอีกหลายฉบับนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับพี่น้องเลย โดยในภาพรวมก็ ในแถบทวีปอาเซียนนี่ก็ ก็มีคงจะมีแต่มาเลเซียเท่านั้นแหละครับที่เหมือนจะเอียงเขากับข้างกัมพูชาสักหน่อย แต่แอดมินก็ไม่ทราบนะครับเพราะสาเหตุอะไร แต่ที่แอดมินนี่ ไม่ happy แล้วก็ไม่ชอบเลยนะครับ ที่ว่าจะให้ พลเมืองของชาวกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบมารักษาในประเทศไทยนี่ครับพี่น้องแอดมินนี่ยืนยันนั่งยันนอนยันครับพี่น้อง ยังไงก็ไม่ได้ละครับพี่น้องเลยแอดมินไม่เห็นด้วยละครับ เรารักษามันหายแล้วมันก็ไม่ได้สำนึกบุญคุณเราหรอกครับ มารักษาฟรี หมาจรจัด ในประเทศไทยก็มีเยอะแยะไปเอาเงินไปส่วนนี้ไปรักษาหมาจรจัดไม่ดีกว่าหรอครับพี่น้อง ถ้าใครเห็นด้วยก็แอดมินก็ ทักมาใต้คลิปนะครับมาคุยกัน มันโจมตีโรงพยาบาลของเราพังเสียหายตั้งร้อยกว่าแห่ง แล้วพอเลิกยิงเราจะให้รับ ทหารของมันมารักษาในประเทศไทย โรงพยาบาลที่ประเทศกัมพูชาก็มีก็รักษาประเทศของมันเด็ดมันจะมารักษาประเทศของเราทำไมใช่ไหมแล้วแอดมินเอ๊ะ ใช่ไหมล่ะครับ เอฟ ซี ครับ พูดเรื่องนี้แล้วแอดมินฉุนครับพี่น้องเลย ฉุนแหง ทำไมเราจะต้องมาเสียเงินรักษาพวกชั่วๆแบบนี้ด้วย คนไทย ตั้งเยอะแยะที่เจ็บป่วยก็เอาเงินมาอุดหนุนคนไทยที่เจ็บป่วยไม่ดีกว่าเลยดีกว่าจะไปเสียให้กัมพูชา ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยพี่น้องเลย ครับถ้าพูดเรื่องนี้แล้วแอดมินก็บอกเลยว่าฉุนมากครับ ไปเรื่องทูตท่านทูตของเราดีกว่านะครับ หลังจากท่านทูตได้เยี่ยมชมจนหมดทุกจุดเราก็ เข้าใจเรามากขึ้นนะครับ แอดมินก็ดีใจที่ว่าเขามองเราในแง่ดีขึ้นนะครับ ต่อไป เราไปทำมาค้าขายที่ไหน เขาก็ต้อนรับเรานะครับพี่น้องเอ้ย ส่วนสวีเดนนะครับก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นมหามิตรของเรานะครับ ล่าสุดบอก จะให้ขีปนาวุธของเราฟรีๆเลยครับ เอาไปไว้ถล่มเขมรครับจะให้ขีปนาวุธให้เราฟรีๆนะครับมูลค่า ห้าพัน ล้านครับพี่น้อง แล้วก็จะ ยินดีที่จะ ซ่อมบำรุงเครื่องบินซาบ ให้เราอีกครับเป็นเครื่องบินตรวจการนะครับ เป็นเครื่องบินที่ว่าหาเป้าหมาย ของ ศัตรูให้เรานะครับ ทางฝั่งสวีเดนก็จะปรับปรุงให้ใหม่อีกครับพี่น้องฟรีครับพี่น้อง บอกเลยว่าข้าวนี้กระฉูดนะครับเราเราก็ได้สั่งซื้อ เครื่องบินรบ จากสวีเดนสิบสองลำนะครับ พริบเพ่นสิบสองลำครับพี่น้อง บอกว่าถ้ามีสงครามรอบหน้าถ้ามีสงครามรอบหน้าบอกว่าเขมรนี่ จะสูญเสียหนักกว่านี้อีกครับพี่น้องเลย นี่แหละครับข่าวที่ดีๆของเราในวันนี้นะครับ แต่ข่าวที่ไม่ดีแอดมินก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ สำหรับข่าวที่ไม่ดีก็คือ แอดมิน คิดว่าประเทศเรานี่น่าจะมีไส้ศึกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ในช่วงที่กำลังปะทะกันอยู่ที่ ปราสาทตาควาย มีสายลึกลับโทรเข้ามาหาทหารบอกให้สั่งหยุดยิงครับพี่น้อง แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นไส้ศึก ซึ่งอาศัยอยู่ในขาบนักการเมืองของเราหรือเปล่าแอดมินก็ไม่ทราบได้นะครับ แอดมินก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งความจริงจะต้องเปิดเผยออกมานะครับให้พี่น้องทุกคนได้รับทราบกัน นี่แหละครับ ถ้าเราอยากรู้อนาคตเราก็ต้องเรียนรู้จากอดีต อดีตเราเสียกรุงก็เพราะว่ามีไส้ศึกล่ะครับไปเปิดประตูให้พม่าข้าศึกเข้ามา ครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกันแหละครับพี่น้อง ก็ต้องมีข้าศึก ก็ต้องมีไส้ศึก ที่เปิดประตูให้เขมรมันเข้ามานะครับพี่น้องเอ้ย ทั้งๆที่เขมรมันตอด ยึดเล็กยึดน้อยประเทศไทยไปตั้งสามร้อยกิโลเมตร แต่รัฐบาลไม่รู้ไม่ชี้ แอดมินเห็นแล้วก็หนักใจแทนทหารนะครับ ก็ให้กำลังใจพี่ๆทหารที่ทำหน้าที่อยู่ชายแดนแล้วกันนะครับ พี่น้อง อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ก็คือแม่บุ๋มปนัดดาเรืองวุฒินะครับ แม่บุ๋มก็ได้ทำหน้าที่อาสาสมัครอย่างขมักเขม้นนะครับ แข่งขัน ถ้าใครมีกำลังเหลือมากพอก็ส่งข้าวส่งของไปช่วยพี่ๆทหารชายแดนนะครับ ก็เป็นการให้กำลังใจทหารนะครับ พี่น้อง แอดมินก็ชื่นชมแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของแม่บุ๋มด้วยนะครับ เพราะว่าแม่บุ๋มนี่ทุ่มเทมากเลยก็งานเพื่อส่วนรวมงานเพื่อการกุศล แม้จะถูกข่มขู่จากคนไม่ดีมั่งแต่แม่บุ๋มก็ไม่เคยกลัวนะครับ ก็เราก็อยู่ข้างหลังก็ให้กำลังใจแม่บุ๋มนะครับ สู้ๆต่อไป แอดมินก็ได้พูดมาเยอะแล้วนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปแอดมิน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง